ก็มาพูดมาคุยกันนะครับ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะครับ ซึ่งเป็นพระที่อมตะนะครับ พระยอดนิยมทีเดียวนะครับ นี่ก็เอามาให้ทุกท่านนั้นได้ชมกัน ผมก็จะกล่าวประวัติของหลวงพ่อแก้วสักเล็กน้อยนะครับ ประวัติของหลวงพ่อแก้วท่านเกิดที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ในครอบครัวชาวประมง และได้บวชที่วัดพระสงฆ์จังหวัดเพชรบุรีต่อมาท่านได้ออกธุดงค์นะครับ มาปรากฏที่ข้างวัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี ต่อมาชาวบ้านให้ความศรัทธาเลื่อมใสทำให้ท่านนั้นเริ่มบูรณะวัดร้างนะครับ ท่านได้ตั้งชื่อว่าวัดเครือวันต้นกำเนิดนะครับของการสร้างพระปิดตานะครับ ส่วนผงมาสร้างพระนั้นก็ท่านนั้นได้เขียนอักขระ ภาษาบาลีนะครับ ก็ลบออกแล้วก็เอา มวลสาร นะครับ มวลสารที่ผงท่านนั้นได้เขียนไว้นำมาผสมกับผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็เป็นผงดินสอนะครับ เกสรดอกไม้เปลือกไม้นะครับนำข้าวเหนียวกะลาตาเดียว พุทธคุณก็กันคุณไสย ผู้ผีปีศาจ พระปิดตานั้นก็ทางด้านเมตตามหานิยมทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ยอดนิยมทีเดียว พระนี้ทุกท่านนั้นดูนะครับ ดูลักษณะของพระของหลวงพ่อแก้วนั้น พระนั้นคือจะดูอย่างไร ที่ทุกท่านนั้นว่าเป็นพระพิมพ์นิยม ก็ดูใบหน้านะครับ ดูใบหน้าหู เห็นไหมครับ หูตั้งขวาจะติดอยู่ตรงไหล่นะครับ เห็นไหมครับ ความชัดเจน ดูหูทางซ้ายนะครับ นะครับ ลักษณะการปิดตานะครับ ทางซ้ายนั้นตรงนี้จะหักนิดเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าดูแนวข้างเห็นไหมครับ ไหล่ ช่วงนี้ จะเป็นกล้ามใหญ่ครับ กล้ามใหญ่ทีเดียว แล้วฝั่งนี้จะเล็กนะครับ ถ้าดูลักษณะให้ถูกต้องนั้นคือ ไหล่ ฝั่งขวานั้นจะสูงกว่าฝั่งซ้ายครับ เห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆเห็นไหมครับ ขวานั้น ศอกพระนั้นจะสูงกว่าทางซ้ายนะครับ ดู หน้าท้อง จะเป็นรูปสามเหลี่ยม ทีนี้ผมจะพูด ให้ฟังนะครับว่าพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมที่สุดนะครับ แล้วก็ลักษณะพระนั้นถูกต้องถูก ตามตำราที่แท้จริงที่พระนั้นเป็นพระยอดนิยมเห็นไหมครับว่าช่วงนี้นั้นถ้าเราสังเกตดีๆนั้นเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเนินนิดเดียว แล้วตรงนี้จะเป็นแอ่งกระทะครับเป็นแอ่งกระทะ ก็ ผมจะให้ดูภาพอย่างชัดเจนเห็นไหมครับช่วงนี้จะเนิน เนินขึ้นเราก็มองเห็นได้ชัดเจนทีนี้เวลาเนินขึ้นนั้นเราจะเห็นว่าความชันนะครับความชัน นะครับชันแล้วก็จะลาดลงมาตรงนี้จะม้วนนะครับช่วงนี้จะม้วน เราเห็นนะครับม้วนตรงนี้จะมีเส้นซ้อนอยู่ ทีนี้ถ้าผมพูดอย่างนี้ทุกท่านนั้นก็คงจะดูพระลำบาก ผมจะให้ดูที่เนื้อเลยนะครับเนื้อพระนั้นคือถ้าทุกท่านนั้นดูพระนั้นก็ต้องดูที่เนื้อดูที่ความเก่า นะครับความเก่านั้นจะบ่งบอกท่านนะครับว่าความเก่านั้นพระนั้นถึงอายุ ถึงเรามองเห็นสภาพอย่างนี้คือพระยังไม่ผ่านการใช้นั้นเราจะมองออกพิจารณาออกนะครับพิมพ์ถูกต้องเนื้อหาถูกต้องนะครับทรงพระถูกต้องนั้นท่านพิจารณาได้ง่ายทีเดียวนะครับการเล่นพระของหลวงพ่อแก้ว ทีนี้ ทุกท่านนั้นดูนะครับดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับว่ามีลักจีนด้วยแล้วก็ทองครับ เห็นไหมครับทั้งสามสีที่ท่านมองเห็นสภาพพระ นะครับสภาพพระนั้นท่านนั้นดูออกนะครับว่าพระไหนนั้นเป็นพระยอดนิยมนะครับพระไหนนั้นซึ่งท่านมองเห็นแล้วสภาพที่แท้จริงนั้นท่านก็พิจารณาพระได้ออกอย่างง่ายทีเดียวเห็นไหมครับด้านข้างให้ท่านดูด้านข้างเห็นไหมครับ เห็นเนื้อไหมครับ เนื้อนั้นฉ่ำเลยนะครับ ฉ่ำนะครับ สภาพนั้นดูง่ายนะครับพระหลวงพ่อแก้วนั้นดูง่ายนะครับว่าด้านหลังนั้น หลังแบบนั้นจะลึก นะครับหลังแบบจะลึก นี่ดูนะครับดูความเก่า ทีนี้ทุกท่านนั้นดูพิจารณาองค์แรกเสร็จ ทีนี้ก็มาดูองค์ที่สองนะครับพระยังไม่ได้ผ่านการใช้นั้นสภาพนั้นจะออกแบบ สภาพนั้นเก่านะครับถ้าพระผ่านการใช้นั้นคือ ทุกท่านนั้นจะ มองเห็นว่าพระ ยังไม่ ใช้นั้นเราจะเห็นความเก่าที่แท้จริงเนื้อเห็นไหมครับเนื้อด้านใน ครับเนื้อด้านในของพระที่แท้จริงทีนี้ก็ดูความเก่าความเก่านั้นบ่งบอก ถึงอายุพระที่แท้จริงนะครับเนื้อของพระ จะออกสีชมพูทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นมวลสารของหลวงพ่อแก้วที่แท้จริงเลยนะครับของวัดเครือวัลย์ ทีนี้ก็ดูนะครับดูทรง ขาของพระที่นั่งขัดสมาธิจะมีความโค้งครับเห็นไหมครับจะมีความโค้งแล้วจะมีเส้นซ้อนอยู่นะครับตรงนี้จะโค้งม้วนนะครับ ลักษณะที่จะจำคือจำอกไว้นะครับอกแล้วก็จำตรงหูนี้ติดตรงไหล่นะครับ นะครับตรงนี้จะใหญ่กว่าด้านฝั่งนี้ด้านฝั่งนี้จะเล็กนะครับจำไว้นะครับทรงของพระของหลวงพ่อแก้วที่พระยอดนิยม ที่สุดนะครับ อยู่กับชุดเบญจภาคีทีเดียวนะครับก็เป็นพระของหลวงพ่อแก้วนะครับ พิมพ์นิยมทีนี้ก็ มาดูด้านหลังกันนะครับสภาพด้านหลังนั้น ลึกนะครับสภาพด้านหลังนั้นลึกจริงนะครับ พิมพ์หลังแบบนั้น ถ้าว่าเป็นพระนิยมนั้นก็ลึกนะครับเนื้อ เนื้อก็มีหลายโซนนะครับหลายโซนผมเอามาให้ดูหลายโซนทีเดียวเพราะว่า ทุกท่านนั้นก็จะเห็นเนื้อออก เหลืองๆนะครับ ก็ออกดำๆนะครับนี่ก็เอามาให้ดูหลายโซนทีเดียวทีนี้ก็มาดูองค์ที่สามกัน องค์ที่สามนั้นคือทุกท่านนั้นทีนี้ดู ความเก่านะครับดูความเก่าสภาพความเก่าที่แท้จริงแล้วก็ดูเนื้อนะครับ นะครับเนื้อ ก็ดูทองนะครับดูทอง นะครับช่วงหน้าอกนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ช่วงนั่งขัดสมาธินะครับ ครับ ผมก็ให้ดูช้าๆนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้นิยมจริงนะครับพิมพ์นี้ เข้าไปดูตามเว็บไซต์ได้นะครับตามเว็บไซต์ก็พระนั้นคือถ้าทุกท่านนั้นจะเล่นพระที่แท้จริงก็ต้องเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์นะครับเพราะว่าเขามีราคาให้เห็นกันนะครับแล้วก็ พิมพ์อย่างไรเราอยากเล่นอย่างไรก็ไปศึกษาตามเว็บไซต์ด้วย ทีนี้ทุกท่านนั้นดูองค์ที่สามเสร็จผมจะพามาดูองค์ที่สี่นะครับ นะครับองค์ที่สี่ นะครับ ช่วงปลายขาตรงนี้จะโค้งนะครับจำไว้จะโค้งตรงนี้จะมีเส้นซ้อนถ้าตามจริงผมจะชี้จุดให้ดูนั้นก็มีหลายจุดนั้นทุกท่านนั้นคงจะพิจารณาได้ยากมากทีเดียวทีนี้ก็ดูเนื้อกันนะครับดูเนื้อ ดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ พระหลวงพ่อแก้วนั้นคือถ้าจำพิมพ์ได้เนื้อได้ทุกอย่างนั้นท่านพิจารณาได้เห็นว่าความเก่าความชัดเจนนั้นท่านนั้นจะ ตีความออกได้นะครับว่าพระ ที่ผมเอามาให้ศึกษาพิจารณาคือผมอยากให้ทุกท่านนั้นได้รู้นะครับว่าถ้าจะเล่นพระของหลวงพ่อแก้วนั้นคือเราต้องดูที่ไหนนะครับก็ต้องดูที่ความเก่าดูที่เนื้อนะครับดูที่เนื้อพระที่แท้จริงเนื้อพระที่แท้จริงนั้นบ่งบอกท่านได้นะครับแล้วก็เห็นไหมครับความเก่า ความเก่านั้นบ่งบอกได้ทีเดียวนะครับก็ดูนะครับเห็นไหมครับ มีความเก่าแล้วก็มีสีหลายสีแล้วก็พิจารณาได้ออกทีเดียวทีนี้ก็ดูด้านหน้า นะครับด้านหน้า ก็เอามาให้ ทุกท่าน ได้ชมกันในวันนี้ก็ให้ทุกท่านนั้นได้ศึกษาพระ หลวงพ่อแก้วนะครับซึ่งเป็นพระที่ พิมพ์นิยมครับ